ลาซาด้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดวันนี้หน่อยครับ
ครับวันนี้ก็เป็นการมาร่วมแถลงข่าวของงานที่น่าจะอลังการที่สุดแห่งปีของ Lazada ครับ เป็น Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วเราก็ยังกำลังอยู่กันที่ Lazada Trendy Space ครับ เป็นพื้นที่จัดงานที่ลานพาร์คพารากอน มีตั้งแต่วันนี้ครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามวันครับ
ครับอืมอย่างต่อก็มีโค้ดพิเศษสำหรับ
แน่นอนครับผม
ด้วยครับโค้ดอะไร
ถ้าใครใจดีและมีเวลาขึ้นให้ด้วยต่อ สิบเอ็ด สิบเอ็ด โค้ด ขอบคุณครับ นี่ไม่สะกดด้วย
เออ
เรามีเล็งสินค้าอะไรใน Lazada
เออมีไหมครับ
ตอนนี้สีหน้าพี่ทุกคนคือไม่มีใครคิดจะขึ้นให้เลย ที โอ อาร์ หนึ่ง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  ซี โอดี
อ่า
อี ครับ
จ้ะอ่า
เนาะพอใจเนาะ
ได้ อืม
เล็งไว้ยังคะสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี้จะ
ต่อครับ
item อะไรบ้างที่เรา
ช็อปอะไร
ก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบเอ่อ ambassador ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมาธีม beauty
อืม
เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับ
เออ
หลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะ gadget ของแต่งบ้านรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ บอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เอ่อบอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะอะครับ
อืม
เวลาของมันชิ้นใหญ่ๆ อย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ซื้อเหอะ มันแบบ อืม มันแบบเนี่ยดูหน้าผมน่าเข้าใจอะว่ามันมันคุ้มอะไรเงี้ยครับ
อ่ะให้พี่ต่อฝากหน่อยครับสำหรับ Lazada สิบเอ็ดสิบเอ็ดครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแคมเปญ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี อลังการที่สุดแห่งปี แล้วก็เอ่อมีส่วนลดมากมาย แล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งที่หน้างานใน Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช็อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป Lazada รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดูไลฟ์ได้ใน LazLive นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมากเอ่อฝากพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับผม Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที เอช ไปด้วยกันบอกเลยว่า พวกเราจะมาสร้างความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับ
ต่อค่ะล่าสุดมีภาพออกมาแล้วกับญาญ่าภาพละคร
Fitting ละคร
ภาพจากผมเนี่ยแหละครับ ใช่ไหม
ภาพ fitting
อ๋อ fitting
กับญาญ่า
มีภาพออกมาแล้วหลังที่วันนั้นพูดไปยังไม่มี
ครับ
ไป
ภาพเนาะวันนี้มีภาพแล้ว
ครับ
เป็นไปเช็ค feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเช็ค feedback จากพวกพี่ก่อนก็น่าจะดีนะ
<laughs> เออเป็น
ไม่พวกพี่เห็นว่าไงไง
ฮือฮานะ
ฮะ
ฮือฮาอยู่
ฮือฮานี่แปลว่าดี
<laughs> ดีดี
ดี
โอเค
คอมเมนต์ก็ดี
เออ เป็นไงบ้าง
อ่าทุกคนที่ดูอยู่พวกพี่เขาก็ฮือฮานะครับ
แล้วต่อได้เช็คเองบ้างไหม
เออ
อ่ะ
feedback
คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้
ว่ามันเป็นยังไง
ก็ก็เช็คครับ
ยเออ
เพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็มันมันรู้สึกเป็นเกียรติด้วยด้วยทีมนี้ด้วย เป็นแบบผู้จัดที่เป็นพี่สาวที่เราสนิท ได้นักแสดงที่เรารู้สึก respect เขาผู้กำกับที่ภาพชัดมากๆ แล้วก็น่ารักด้วยในกอง ก็ดีใจครับที่ภาพมันออกมา แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะผมจะปล่อยภาพ เขาเรียกอะไรอะเวิร์กช็อป ตั้งแต่วันที่ลงที่พวกเขาลงแล้ว แต่ผมติดลงงาน
อ๋อ
มันก็เลย delay ใช่
อ่า
ครับ
ไม่ได้เลิกดี
แค่นั้นเองครับ มีความสุขดีครับ
อืม
ยังไงบ้างกับการร่วมงานกับพี่ย่าที่เราแบบว่าคิดภาพไว้อะไรอย่างเงี้ย
ได้หลังที่ได้เวิร์กช็อปกันไปบ้างแล้ว
ก็ ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่เกร็งกัน เพราะว่าเราก็เจอกันทั้งงานพรีเซนเตอร์อีเวนต์ต่างๆ ในทุกๆปีอยู่แล้ว แต่ว่าสรุปก็คือเกร็งตั้งแต่เวิร์กช็อป
เออ
ใช่ แต่ก็เหมือนจะทะลุกำแพงกันได้แล้วครับ แล้วก็ เหมือน ผมว่าพี่ยาไม่ค่อยมีปัญหา ผมอ่ะจะเหนื่อยกว่า เพราะว่า เล่นละคร ไม่เท่าเขา แล้วก็บวกกับพอมันมีความวินเทจ เราจะไม่ใช้คำว่าพีเรียดเนาะ แต่มันก็มีจังหวะเฉพาะบางอย่างที่แบบ ไม่คุ้นชินสำหรับผมอะใช้คำนี้แล้วกัน ไม่อยากใช้คำว่ายาก เพราะว่ายากแล้วมันดูเข้าถึงยาก มันง่ายแหละ แต่มันไม่ชินครับ
แบบนี้เราต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนคะต่อ
ผมก็พยายามแหละครับ เพราะว่า คิวแรกเราก็เจอแบบ dialogue แบบสี่หน้า เอ สี่ อะ แล้วผมพูดคนเดียว แล้วฝนตกอีก ถ่ายไม่เสร็จอีก <laughs> จะร้องไห้ ใช่ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผม happy นะ เพราะว่าพอมันพอมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็น mood โรแมนติกอะครับ รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คนน่าจะยิ้ม
อืม
ยิ้มได้มีความสุข
จากที่แบบที่ผ่านมาเรื่องที่เรารับอาจจะดูเครียดๆด้วย character ด้วยอะไรใช่ไหมเรื่องนี้มันผ่อนคลายลงใช่ไหม
ใช่ แล้วคนก็ชอบเข้าใจผิดว่า
ว่า
เราอะต้องรับแต่บทเครียดๆแล้วเราก็พยายามพูดแล้วพูดอีกว่าไม่ได้เครียด
อืม
อืม
แบบแค่มัน challenge ก็เลยเล่น
อืม
บอกเลยว่ามันมีวิธี challenge ที่ไม่เครียดเหมือนกัน
อืม
แต่หมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าเรื่องมันไม่มีอะไรนะ เรื่องมันมีอะไรมากเลยแหละ แต่ว่าแค่เราไม่ได้กำลังพาคุณเข้าไปสู่โลกแห่งความจริงจังหรือความเครียดอะไรอย่างเงี้ย
กับกับผู้จัด
แต่หลายคนเล่น
เออ
เล่นกับพอพอมาเล่นของแอนอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเครียดนะต่อเราไม่เครียดเลยเหรอ
ไม่เลย
เขาใจดี
เขาใจดี
พูดตรงๆนะ ไม่ตรงรีวิวเลยครับ
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่สำหรับผมคือ น่ารักมาก ใจดีมาก ถามไถ่ตลอด
ยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่า
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มไป
เริ่ม เริ่มเนี่ย week แรก week แรกถ่ายเสร็จแล้วครับ
อืม อืม
แต่แต่เราเห็นแบบว่าพอพอเขาพูดว่าพอพี่แอนพี่แอนมันจะโอ้โห
เขาไม่โหด
มีโหด
ความเนียบความ
คนน่ะ
นะ
อะไรเออ
เข้าใจผิด
ไม่เขายังไม่ได้ออกหรือเปล่ามันยังไม่แบบโหยังไม่ไอ้นี่ยังไม่เออมันยังไม่ได้ฉากแบบ
เขายังไม่ได้แบบ ซีนแบบ พีคหรือเปล่าต่อ
หรือว่าเพราะต่อสนิทกับพี่แอนก็เลยรู้สึกว่าเราไม่
พีคๆอ่ะต่อ
เราเออ
ไม่ได้มีมุม
หรือเพราะว่าเราหงายการ์ดก่อนตั้งแต่วันแรก
เออ
หมายถึงว่าเราไม่รอให้เขาชาร์จเรา เราชาร์จเขาก่อนเลย
เออ
อืม
ไม่แต่มันเป็นสูตรผมนะ หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมชาร์จ
เออเออ
ชาร์จทีมตั้งแต่แรก
อืม
มากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานร่วมกัน เราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดง เราเป็นทีมเขานั่นแหละ
เออต้องรีวิว
เขียนรีวิวให้พี่แอนใหม่
รีวิวใหม่พี่แอนใหม่
เอาสำหรับผมผมว่าเขาใจดีแล้วก็ ข้อดีที่สุดที่เจอตอนนี้ก็คือ ทุกความหวังดีของเขาอะมันดูออกว่าเขากำลังทำเพื่อโปรเจกต์นั่นแปลว่า พี่คนนี้มี passion กับโปรเจกต์ตัวเองมากๆใช่
อืม เพราะว่า
ดีครับ
เพราะว่า
เคมีเรากับพี่แอนค่อนข้างตรงกันก็เลยเข้าใจมุมการทำงาน
เราเกิดวันจันทร์เหมือนกันไง
เอ
ว่า
อ
มีหลายสิ่งเหมือนกัน
เออก็คืออาจจะลบภาพไปเลยที่คนมองพี่แอนโดยต่อยืนยันว่าไม่จริง
ไม่ผมพูดจริงหมายถึงว่าเขาแค่จริงจังหรือเปล่า
เออเออ
แล้วหมายถึงว่าพอผมจริงจังอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่าความจริงจังนั้นมันโหดอ่ะ
อ๋อเพราะเราจริงจังกว่าเขา
อ๋อ เออใช่ปะหรือหรือยังไงต่อ
อันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวคนหาว่าผมเครียดอีกพี่ผมไม่ได้เครียดผม
เออเออใช่เออไม่เครียดไม่เครียด
ผมชิล
อ่ะ
เออเออ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
ล่าสุด เมื่อวานนนทูล
นนกูล
นนกุลเรารู้สึกว่าความลับที่เราปกปิดมามันได้แบบผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะ
เปิดใจว่าเออคุยกับพี่แอฟ
ผมไม่ได้ปิดอะไรเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้ปิดแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
เออ
แล้วก็สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นก็ไปใหญ่
อ๋อ
อืม
เออ
แล้วก็ไม่ต้องเปิดคลิปนะ ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้เปิดเปิด
<laughs> เปิดคลิป
เออไม่ต้อง
ไม่มีเห็นผ่านตาเหรอต่อเพราะว่าเขาแชร์กันเยอะนะ
ไม่มีเออ ก็เยอะ
เห็นผ่าน
ไม่มีผ่านตาบ้างเหรอ
นะ
โอ้ยให้ผมทำงานผมเถอะ
<laughs>
เราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้วให้โอกาสกันหน่อย ไม่แต่ผมรู้สึกว่า
อ่ะเหรอ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับไม่ว่ามันจะออกทางไหนแต่ก็รู้สึกว่า จริงๆมันมันไม่มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
คือหมายถึงว่าเราก็ ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่า
เหมือนเหมือนพี่โดนว่าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนึกว่าเรื่องแบบ
โอ้รักที่สุด
เออกวาดต่อกวาดมาแบบ
ไม่ ไม่หมายถึงว่า
เออเออใช่ใช่ใช่
มัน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 เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าแบบหมายถึงว่าถ้าเราคิดแทนเป็นเรื่องของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ย มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก่อนหน้านี้นนท์เขามีมาปรึกษาไหมคะว่าเขาจะออกมาพูดหรืออะไรยังไงดี
นนท์เคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรครับ
อ๋อ
อืม
แต่คนก็มองอีกว่าเราก็เปิดเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟด้วยเหมือนกัน
เออ
ฮะ
หมายว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟด้วย
เอาจริงทุกคนน่ะคิดมากคือคนเราอะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลานะพี่
เออ
มนุษย์เราทุกคนสามารถรักคนอื่นเป็นด้วยตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรึกษาเราอะมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเขาเลย มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นเช่นแบบพี่ครับผมสนใจอยากชวนพี่เล่นซีรีส์อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใครจะรู้ฮะถูกไหม อะไรครับ
เออ spoil อะไรไหม
น่ะเอาอีกแล้ว
เออไปนู่นละ
เอาอีกแล้ว
เออ
ไม่มี spoil แล้วกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้ามันออกมามันก็เท่ากับ spoil เองฮะแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาก็ไม่เท่ากับ spoil ครับ
แต่พอเปิดหลายคนก็แบบเออ happy ชื่นชมคู่ที่ พี่พี่นนท์เลย
นั่นเป็นเรื่องที่ดี ผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดี ไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตาม เราควรจะได้รับแรง support
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ
อืม
มันไม่มีใครอยากได้ความรักไม่ดีหรือเปล่าผมใช่
แล้วก็เรียกว่าเรายินดีกับพี่สาวของเราเนาะที่แบบวันนี้เขามีความสุข happy
อันนี้คือชื่อพาดหัวหรือเปล่า
<laughs> ทำไมรู้ทันพี่ตลอดเลยอะต่อ
ตั้งพาดหัวให้เลย
ไม่ เราสบตากันจนผมจับทางพี่ได้เหมือนกัน นั่นแน่ชอบตั้งพาดหัวจากคำถาม
<laughs>
ไม่รู้ครับ หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว
อืม
ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไปเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชีวิตเรา เรากลัวเหมือนกันนะ อันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่ เราไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราพูดเยอะๆ เดี๋ยวเขาไม่โอเค มันจะไม่ดี
อืม
ให้ผมรักษา relation อันดีไว้กับทุกคนเถอะ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็น feedback ที่ดีเหมือนว่าเราก็ไม่ได้แบบ
อืม
ไปพูดพาดพิงอะไรมากเป็นความคิดเห็นของเราเนาะ
ใช่
วันนี้เราเลยไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เยอะสักเท่าไหร่
พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอ
หลังจากที่บอกว่าไอ้
นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอก
เออโอเคโอเค
เอาพี่ก็รักต่อ
ฮะ
โอเคโอเค
เนี่ยพาดหัวเลย รักนักข่าวขนาดไหนพาดไปเลย
เออ
work
แสดงว่าหลังจากที่คราวที่แล้วต่อให้สัมภาษณ์ไปก็ได้คุยกับพี่แอฟอยู่เหมือนกันเรื่องที่
อ่า
สายตรงมาเลย
ว่าไง
พี่
อ๋อเขาเขาสายตรงหาเราเหรอ
เขาว่าไงว่าไงบ้าง
ขนลุกอย่างนี้เลย
เออ
จริง ชื่อขึ้นปั๊บพรึบ
เริ่มเลย
หลังจากสัมภาษณ์แล้วเขาโทรมาเลยเหรอ
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วย instinct อ่ะ มันสัญชาตญาณมากๆ
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่า เออไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้ง
เออ
แต่แบบพอได้ยินได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจเกิดว่าอุ้ยมีอะไรหรือ
เออ
พูดอะไรบ้าง
เปล่า เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แต่ก็โอเค
แต่แต่พี่พี่แอฟเขาเขาว่าไงบ้างต่อ
ไม่แต่สุดท้ายก็คือเขาไม่รับสายผมผมจะโทรไป Happy Birthday เขา
อ๋อ
แค่นั้น
ตอนที่เขาโทรมาแล้วเราขนลุกอะ
ไป เออแล้ว
คิดไปเอง
พี่เมย์เหรอ
ไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลง detail แล้วกันเนาะ
อ๋ออ๋อโอเคก็เรียกว่า
อ๋อ ดีนะ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับแม่จะเอาให้ได้เลยนะ
ก็ได้พาดหัวแล้วพอแล้วโอเคขอบคุณคุณต่อคร
โอเค โอเคขอบคุณค่ะต่อขอบคุณค่ะ
ั บขอบคุณครับ
ดีกว่าเนาะดีกว่า
ขอบคุณ